สวัสดีค่ะ เย็นนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มกระดูกหมูใส่รากชูกันค่ะ นำหม้อใส่น้ำเปล่าไปตั้งไฟนะคะ เมื่อน้ำเดือดก็ใส่กระดูกหมูที่ล้างสะอาดไปต้มค่ะ สำหรับรากชูมีสรรพคุณหลายอย่างช่วยบำรุงร่างกาย มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัก หรือกินสดๆก็อร่อยค่ะ เมื่อต้มกระดูกหมูไปสักระยะหนึ่งก็คอยช้อนฟองและตักเศษต่างๆที่ลอยอยู่ข้างบนออกไปนะคะ จากนั้นก็ใส่รากผักชี สมุนไพรจีน กระเทียม ขิงทุบหยาบๆแล้วก็เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่รากชูลงไป1หัวค่ะ จากนั้นก็ต้มไปประมาณ30นาทีค่ะ ครบ30นาทีแล้วเรามาปรุงรสชาติน้ำซุปกันเลยค่ะ ส่วนตัวใส่แค่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ปรุงรสชาติตามที่ชอบเลยนะคะ ตามด้วยเกากี้ จากนั้นต้มต่ออีกประมาณ30นาที หรือจนกว่ากระดูกหมูจะนิ่มค่ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปกระดูกหมูของเรานิ่มแล้วนะคะ โรยด้วยพริกไทยดำเพิ่มเติมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เมนูกระดูกหมูต้มใส่รากชูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติดีงามค่ะ หรือจะซดน้ำซุปอย่างเดียวก็อร่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ